สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ Variety Today by Saisawan Khayanying รายการ Variety ยามเช้าสำหรับทุกคนในครอบครัวนำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 8:53 น.ถึง 8:58 น.ทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ค่ะ ทุกๆวันพบกับเนื้อหาสาระที่หลากหลาย สร้างแรงบันดาลใจ และก็มีประโยชน์รวมทั้งร่วมกันสร้างสรรค์สังคมผ่านกิจกรรมของรายการเราด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าภาคธุรกิจน้อยใหญ่ต่างก็มีนโยบายที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า Corporate Social Responsibility หรือว่า CSR ที่เราคุ้นปากกันดีเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าแนวคิดแบบนี้ องค์กรไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเอง ถ้าหากว่าชุมชนไม่เข้มแข็ง ผู้บริโภคไม่เข้มแข็ง องค์กรนั้นจะแสวงหากำไรแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ดังนั้นกลับกันทางองค์กรทางบริษัทต่างๆ จึงต้องใช้ทั้งทุนทรัพย์ของตนเอง ใช้ทั้งบุคลากร แล้วก็ทักษะความรู้ความสามารถที่องค์กรนั้นๆมีอยู่หรือว่าเป็นข้อเด่นจุดแข็ง ไปช่วยชุมชน ไปตอบแทนสังคมในลักษณะต่างๆออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยทางตรงก็คือไปช่วยชุมชนสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าเกี่ยวพันกับบริษัทองค์กรนั้นโดยตรง หรือช่วยทางอ้อมก็คือการบริจาคให้กับอาสาสมัคร หรือว่ามูลนิธิต่างๆ เอาไปช่วยสังคมอีกทอดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม สิ่งที่องค์กรนั้นจะได้รับก็คือว่าจะได้เติบโตเข้มแข็งไปพร้อมๆกัน เมื่อชุมชนเข้มแข็ง องค์กรเข้มแข็งก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ระยะยาว แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นกำไรอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ที่องค์กรจะได้รับก็คือ ความภักดีต่อแบรนด์ของสินค้า หรือชื่อเสียงของบริษัทหรือองค์กรนั้นๆนั่นเองค่ะ รายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ได้นำเสนอ CSR ของภาคธุรกิจที่หลากหลายนะคะ ที่ประทับใจอย่างเช่นแนวคิด Make the Difference ของ TMB ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนตระหนักรู้ในศักยภาพของตนเอง แล้วก็กล้าที่จะคิดต่าง ด้วยความเชื่อมั่นว่าพลังเล็กๆในตัวเราแต่ละคนนี่แหละค่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ตามมาด้วยการสร้างศูนย์การเรียนรู้ของเยาวชน ให้เด็กๆได้ไปเรียนหลักสูตรต่างๆ ที่พวกเขาสนใจแบบฟรีเลยนะคะ รวมทั้งได้เรียนทักษะชีวิต การอยู่ร่วมกัน การมีเพื่อนต่างสังคมกัน แต่ว่ามาร่วมกันทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม รู้จักการให้การแบ่งปันไปสู่ผู้อื่นและชุมชนของตนเองต่อไปค่ะ บางองค์กรก็เป็นการนำวัตถุดิบ ซึ่งเป็นสินค้าหลักขององค์กร ไปต่อยอดขยายผลหรือใช้ประโยชน์ในรูปแบบที่ต่างออกไป อย่างเช่น PTTGC ที่เขานำเม็ดพลาสติกมาออกแบบเป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกชีวภาพ ให้มูลนิธิโครงการหลวงใช้บรรจุผักผลไม้ คุณสมบัติของมันนอกจากจะรักษาความสดของผักผลไม้ให้ได้นานขึ้นแล้ว พลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว ทิ้งไปเป็นขยะก็สามารถย่อยสลายได้อย่างรวดเร็ว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนับสนุนต่อไปนะคะ บางองค์กรก็ได้นำสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นในกระบวนการผลิตของตนเองแล้ว ไปมอบให้องค์กรอื่นใช้ประโยชน์ เช่น ปตท.บริจาคน้ำแข็งแห้งไปให้สำนักฝนหลวง ใช้ทำฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้ง และดับไฟป่าเป็นต้น เหล่านี้ล่ะค่ะเป็นตัวอย่างหนึ่งในการดำเนินธุรกิจ ควบคู่ไปกับการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม จะมากบ้าง น้อยบ้าง ก็ตามกำลัง และความมุ่งมั่นจริงใจของแต่ละองค์กรนั่นเอง ซึ่งดิฉันก็หวังว่าจะได้เห็นบทบาทเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับองค์กรหรือหน่วยงานใดที่มี CSR ดีๆ อยากจะแบ่งปันความรู้ หรือว่าอยากจะเผยแพร่กิจกรรมนั้นๆ ให้เป็นที่รับรู้แก่สาธารณะ ก็สามารถติดต่อผ่านทางรายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ